จ้ากลับบ้านเฮาแล้วเด้อจ้า มาเด้อจ้าเด้อกลับบ้านเรารักรออยู่ สิ้นสุดการเดินทางในการท่องเที่ยวชาร์จแบตเตอรี่ให้ชีวิตนะคะ1 ปีก็ให้กำลัง ให้กำไรร่างกายสังขาร ได้สูดอากาศบริสุทธิ์บ้าง อีกไม่นานเราก็จะได้อยู่ในรูอีกเหมือนเดิมหิมะมาแล้วเราก็ไปไหนไม่ได้อีกแล้วนะคะ ปีหนึ่งเขาก็จะได้ใช้ชีวิตธรรมดาแค่ ช่วงหน้าร้อนบ่เท่าใด Vad du tänka?
Soprum. Kasta sopor.
Den fram camping. Vi kan lämna i den ute.
Jaha.
Vi håller inte ha nyckeln. Vi har nyckeln bara gå i. ขี้ยอมยอมยันผิดนี่เพื่อนใหญ่หานี่ บอกทางตลอดโอ้ย ได้คันแลมในอินนี่ดมแสลงสิน Skräp. Vi kan köra fram och stanna lite tid. ไปเอากุญแจไปคืนเขา
Sopor här.
มาก็ถึงนี่แล้วนะคะ ออกจากไอ เอลเดอร์วาเลแล้วก็จะเป็นโมรานะคะ นี่เป็นโมราค่ะ โมรา เมืองโมรา นี่ค่ะ บรรยากาศก็ครึมๆ ฝนก็สิตกลัดอย่าให้ตกกันยังว่าเดินทางมากก็ถือว่าโชคดีอยู่ที่ว่า ฝนบ่ตกช่วงเดินทางปานใด จะได้ขับง่ายๆ ทางกลับบ้าน ไปเส้นหนึ่งแล้วก็กลับมาอีกเส้นหนึ่ง ขี่รถอ้อม Sweden เนี่ยตอนนี้อ้อมภาคเหนือนะคะ <laughs> บ้านเมืองก็บ่แตกต่างกันหรอก แต่ว่ามันก็ ความสวยงามของตึกรามบ้านช่องเนาะพี่น้องก็วิวทิวทัศน์ข้างทางเท่านั้นที่มันแตกต่าง เขาไปอยู่ก็อยู่แบบเงียบๆสงบๆหรอกค่ะเมือง Sweden นะคะ ประเทศ Sweden อยู่เงียบๆเรียบง่าย นี่แหละ มาถึงตรงแยกตรงนี้ทีไรนี่ป๊าป๊ามีปัญหาทุกทีเลย นี่แหละเส้นนี้แหละ ตรงที่กำลังจะเลี้ยวนี่แหละเส้นนี้แหละถ้าออกจากหลุดจากตรงนี้ได้ก็จบแกก็ไม่วุ่นวายแล้วแกไม่จี้ประสาท มาทีไรรถมันจะติดตรงนี้ไงพอตะอมมาเฮละทีดก็ไม่เหตุเลยเยตมงงาบิน
Ja.
จะติดอยู่ตรงนี้ประจำเลย แต่วันนี้เรามาเช้า
แค่เนี้ยนะ
ไม่น่าจะมีโอ้ยถ้าเรามาบ่ายลองดูสิลูก รถเนี่ยเต็มอ่ะนี่เรามาเช้าไงคนยังไม่ตื่นยังไม่แหกขี้ตากันไง
มันไม่สู้กรุงเทพหรอกมั้ง ติดแม่งทั้งวัน
โอ้ยมันจะไปเปรียบกันได้ไงเนาะ
ถ้าไปขับกรุงเทพก็คงจะจอดตรงนั้นแหละหนูว่า
นี่ร้านไทย ไทย อ่านว่าอะไรวะ ครูซีนเหรอไทยครูซีนเหรอร้านอาหารไทย
เขามันบังหนู
ไทยครูซีนอะไรสักอย่างนั้นเลย ซูมกล้องที่อ่านไม่ออกค่ะพี่น้องจ้าร้านอาหารไทยค่ะ อ้าวคือเบรก เงาแท้ <laughs> ตกใจ เบรกซะ รถมันเบรกใส่กันน่ะเมื่อกี้เห็นไหมรถไอ้ขนบ้านรถบ้านน่ะ คนบางคนก็สิเหงา ส่งข้อความบ้างส่งรูปมาบ้างเนาะคนบางคน <laughs> บ่เห็นหน้า แม่พินคิดฮอด เดี๋ยวก็ส่งรูปเดี๋ยวก็ส่งข้อความ มองงองแมงแงงบอกว่ากลับบ้านแล้วแล้วค่อยเจอกันไม่แห้งส่งนำเขานำเขา เด็กเรียกร้องความสนใจ สงสัยวันนี้ไม่แม่ก็ลูกเราโผล่บ้านเราก่อนแน่คอยดูด้วยฉันลุ้นแล้วนะวันนี้ตอนเย็นจะต้องมีใครคนใดคนหนึ่งโผล่แง่ๆเลย
เรียกเอ๋อพาไปแว้นหน่อย
ฮะ
เอ๋อพาไปแว้นหน่อย
แว้นซ้าย เก็บเห็ดไป มันเลิกงานบ่าย
เข้าไปสองคนเนี่ย
แล้วให้มันไปสิ
เปิดเพลงดังๆ
มันก็บ่ได้ยินเสียงกระบีบแตรข้างหลัง ให้มันได้เสยไปใส่ก็มีแต่
ไม่ดังขนาดนั้นหรอก
ไปใส่ก็มีแต่ใบสั่งอีพีบ้านั่น ขับรถได้แต่ใบสั่งกูก็งึดอยู่ หมอมันพาเข้าป่าเก็บเห็ดเลยวันนี้ คึ้มขนาดนี้มันไม่ได้ไปเก็บหลายวันแล้ว บอมพาไปโฮฟอร์ดเนี่ยลองเดินเข้าไปตรงสามแยกที่เราไม่เดินขึ้นไปนะพี่แม่ว่ามันต้องมีวันนั้นที่เราเดินขึ้นไปเนินแล้วเราไม่เดิน ให้พาไปสิวันนี้
อีเอ๋อน่าจะเดิน จะปิดหรือเปล่า
ขู่มันทีถ้ามึงไม่เอินกูถ้ามึงไม่เดินกูไม่ไปกับมึงแล้ว วัดตัน
Ja, kanske jag tänkt before I go. Fryskylen.
เอาลูกาให้เขาหน่อย
สรุปเอาไม่เอา
เอา
Nej, jag kan inte.
คนหัวหลุด
อ๋อ ดูคันอึบหน้าแควนฮอ เดี๋ยวให้เข้าเอง ชงกาแฟให้ไม่กินจะกินลูก้าพอไม่ชงอยากจะกินอะไรงั้นหนักหนาเลยเนี่ยงงกับชีวิตเลย คนเอาเองด้วยนะคนเอา กาแฟกระแสบอยู่พี่น้องมันห่อนหลายกินบ่ได้ รอให้มันเย็นบ้าง เห็นไหมพอห่อมาก็ได้กินแล้วข้าวต้มเกือบหมดเมื่อนะ ทำไมไม่กินไก่ที่เราซื้อวะ รอกินรอบสองเหรอ รอบต่อไปจอดรอบต่อไปก็กินไก่ มาในเขตของเมืองเรดวิกนะคะเรดวิก เป็นเมืองที่งามๆค่ะเป็นเมืองพักตากอากาศมีท่าเรือนะคะ นี่ค่ะตรงนี้เขาจะเป็นแคมปิ้งของเขานะคะเมื่อกี้เขาจอดกินกาแฟกินขนมขนมกันไปบีบีก็กินข้าวต้มแม่กินกาแฟ พ่อก็ได้ยืดแข้งยืดขาเข้าห้องน้ำ เดินทางต่อในวันสุดท้ายในการเดินทางมาเที่ยวเนาะ แคมปิ้งเขาก็ใหญ่เติบ ตรงนี้เขาสิเข้าในเมืองเหมือนอยู่ในหุบเขาอะค่ะเมืองนะ นู่นเขาอยู่ข้างหน้าเห็นบ่ อากาศก็ดีดี แสงกับบ่ใครมีแน่บ่มีแน่แสงแดดก็ได้ สตูก็ แคมปิ้งไง เมืองท่องเที่ยวอีกเมืองนึง อะไรฟี่ มาลองปองแปงอยู่ด้านหลัง เขาเมืองแล้ว เรดวิกนี่ ถ้าไม่จำว่าผิดมันจะมีตลาดนัดดีดีอยู่ในกลางเมืองกระเจ้านี่ มีบ่อย ว่ามันทุกอาทิตย์ก็ว่าได้มั้ง เห็นน้ำพุไฟไหมนู่นน้ำพุเขียว นี่กลางเมืองแล้วค่ะกลางเมืองเรดวิกนะคะ น้ำพุเป็นสีเขียวเห็นไหมคะซูมให้ดูนะคะ นี่ น้ำพุเขียว สวยมาก กลางเมืองเขาเห็นบ่น้ำพุเป็นสีเขียวเลย ฝั่งนี้ก็จะเป็นทะเลทะเลท้องฟ้าทะเลสีขาม ทะเลน้ำจืดทะเลสาบ เมืองเขาอยู่น้ำไหลเขางามบ่พี่น้อง เนี่ยลูกท่าเรือ สงสัยเรือไม่ค่อยมีแล้วเพราะว่ามันเขาเอาออกไปขับกันหมดแล้วมั้งเมื่อก่อนตรงนี้มันจะจอดเรือเต็มเลย เรือส่วนตัวนะคะเป็นท่าเรือ บรรยากาศสวย สวยงามตามท้องเรื่องบรรยากาศดีดีมื้อนี้สิกลับฮอดบ้านบ่ค่ำบ่ได้ดอกเพราะว่าใกล้สิฮอดบ้านแล้วอีกบ่โดน เดี๋ยว นู่นแนมย้อนหลังไปเห็นบ่แคมปิ้ง ขาวๆ กินลมชมบรรยากาศ นี่ไงเรือที่เขาจอดเรือ อากาศดีพู้นนะทะเลสาบกว้างใหญ่ไพศาลค่ะสวย ปกติมาแต่ละครั้งแต่ละครั้งสิจอดอยู่ทางขวามือ จอดอยู่ทางซ้ายมือด้านหน้านะคะเพื่อจะพักรถ กินกาแฟ แต่ว่ามารอบนี้บ่ได้จอดเพราะเราจอดก่อนที่สิเข้าในเรดวิกค่ะ เพราะว่าปวดเหี่ยวก็เลยจอดก่อนตอนแรกว่าตั้งใจสิมาจอดอยู่ด้านหน้าหม้องเก่าที่เราเคยจอดเคยถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่ง2เทื่อ3เทื่อแล้วมั้ง ที่แม่น้อยเฮ็ดตำบักหุ่งขยำกินน่ะนะกับข้าว อยู่ข้างทางอะค่ะ ขับไปเมื่อยก็พักหิวก็กินเนาะ หม้องใดงามก็จอดชม ผ่านมาเห็นน้ำตกก็จอดเบิ่งน้ำตกไป ตามประสานี่ค่ะหม้องแม่น้อยพักประจำนะคะบ่ว่าสิไปหรือกลับนะคะ ตรงท่งหลายๆเนี่ยค่ะผู้ใดที่เบิ่งติดตามแม่น้อยมาก็สิรู้เนาะ Before we stay here every time
Ja.
Aha i år de säljer blomma. <laughs> De har det affär som blomma säljer. เลี้ยวกลับบ้านเฮากลับบ้านเฮานะคะ นี่ตรงเฮาพัก ทุกปีมาเฮาจะต้องพักกินกาแฟแม่น้อยก็สิตำบักหุ่งยำบักหุ่ง ส้มตำขยำ บ่ซั้นก็ห่อข้าวกล่องมานั่งกิน ไปเฮาไปต่อนะจ๊ะฟอรุ่น45ลูก เย็บแร่137อีกประมาณ100โลค่ะโดยประมาณนะคะประมาณ100โลก็ถึงบ้านนะคะขับไปเรื่อยๆกินลมชมวิวไปนะคะทางด้านนี้ก็เป็นสวนเป็นฟาร์มงัวค่ะเป็นฟาร์มงัว บ้านเขาเจ้าก็สิปลูกอยู่ตามไหล่เขาไหล่ทางไปจั่งซี้ค่ะวิวงาม มักเบิ่งขี่รถไปแล้วก็เบิ่งวิวเบิ่งความเป็นอยู่บ้านเมืองเขาเห็นบ่คะบ้านเก่าก็มีบ้านใหม่ก็มีเนาะ โล่งหน้าโล่งฟาร์มเขา อีก100 โลจ้า อีก10 โลฮอดบ้านค่ะ จอดมาแนมเมืองหานกเป็ดน้ำนั่นเด็กมีลูก เอาไป ให้นกอิ่มก่อนแล้วเราค่อยไปกินในร้านอาหาร เทหมดเลย ได้ให้ได้ แม่ก็เอามาให้เที่ยวก่อนนะก่อนสิกลับเข้าบ้านอีก10 กว่าโลเดี๋ยวก็อีก13 โลค่ะ มองที่ผ้าน้องขวัญกับบีบีมากินแฮมเบอร์เกอร์น่ะโรยเลย เดี๋ยวมันก็มาเอง เอาแต่ขยะทิ้ง ขยะไปใส่ถุง ใส่ถัง เดี๋ยวมันก็มาบริเวณมันอยู่นั่นแหละ มันตกใจเราไง ตกใจเธอ มันกลัวเธอ เดี๋ยวเราจะไปหาแนวกินเขา อีก11 12 13 กิโลฮอดบ้านก็กิน chicken bit นะคะ ไก่ชุบแป้งทอด กินเบียร์นิดหน่อย อีบีบีก็กินมันแม่ป๊าป้ากินอาหารเที่ยงนะคะ
ใครกินเหมือนแม่แม่กินเหมือนหนู
ถ่ายแค่นี้นะคะ เพราะว่ามันไม่สะดวกมันอยู่ในร้านอาหารนะคะ ความน่ากิน อร่อยไหม
ก็มันฝรั่ง มันก็เป็นรสชาติมันฝรั่ง
มันก็อย่างนั้นแหละอาหารฝรั่งเนาะมันก็ได้เท่าเดิมนั่นแหละจ้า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 กินก่อนนะคะ อากาศเดี๋ยวแดดเดี๋ยวฝน อีก13 โลฮอดบ้าน ขอกินก่อนแล้วกันนะคะเดี๋ยวไปเจอกันที่บ้านนะคะ เขามีเก้าอี้หลังจากกินอิ่มแล้วเขามีเก้าอี้ให้นั่งพร้อมนะคะใครอยากนอนตากแดดตากเดือดแล้วย่าไปเบิ่งขนม ที่เขาให้เป็ดนกเป็ดน้ำโอ้มันเหลือหน่อยนึง แสดงว่ามันมากินอยู่จ้ะได้เทออก มันมากินใกล้จะหมดแล้วลูกแล้วหน่อยนึง มากินอยู่มันเป็นที่ให้อาหารมันนั่นแหละ ไปย่างอิ่มแล้วกลับถึงบ้านแล้ว หมดทริปในการเที่ยวภาคเหนือแล้วนะคะ ขอบคุณทุกคนที่คอยดูและคอยให้กำลังใจฮะโอ้ยมามาโคตรหลาย กลับบ้านกลับบ้าน กลับบ้านเฮาถึงบ้านแล้วก็สิไปพักผ่อนนอนเว้นจักหน่อยหอดบ้านบ่ายโมงกว่าๆนะคะยังบ่ได้เก็บของดอกขนของขึ้นเอาของเขาช่องฟิตแล้วก็จกก่อนไงขอเอนกายให้สบายสบายตูดสักนิดหนึ่งหนึ่งความรักหนึ่งปรารถนาดีจากพวกเรานะจ๊ะรักนะจุ๊บจุ๊บ